สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 มกราคม 2566 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงของมื้อเช้านี้นะครับทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองก็ยังมีอากาศเย็นถึงหนาว และก็มีหมอกบางที่เกิดขึ้นนำในยามเช้านั่นเอง เดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยา อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับ มีตัวแปรที่สำคัญ คือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมทางด้านของประเทศไทยตอนบน รวมไปฮอดทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนำนะครับกะเริ่มที่สิมีกำลังอ่อนลงนะครับสิสังเกตได้ว่าบริเวณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับมีเส้นความกด 1014 1012 ปกคลุมอยู่นะครับซึ่งตัวทั้งสองเส้นนี้ก็ถือว่ามีความห่าง จากเมื่อวานนะครับห่างกว่าช่วงของเมื่อวานนั่นเอง นี่ก็เป็นบริเวณความกดอากาศสูงที่ เริ่มอ่อนกำลังลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายของวันนี้นะครับก็สิพบว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเอง มีลักษณะของเฉดสีที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเทาๆจางๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเมฆที่ปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็ต้องบอกว่าบ่หลายนะครับ แล้วก็เป็นเมฆที่มีฐานสูงนะครับ เป็นลักษณะของ บางๆนะครับ เป็นฝ้าบางๆนั่นเองนะครับถือว่าในช่วงบ่ายนี้ถือว่ามีเมฆหน่อยอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไป ตรวจสอบการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกะอ่อนกำลังลงนะครับเหตุให้อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ต้องบอกว่าอุ่นขึ้นนะครับ โดยกะสิมีอากาศเย็นถึงหนาวที่เกิดขึ้นได้อยู่ในยามเช้านะครับ แต่สิ่งที่สิ เพิ่มเข้ามาก็เป็นลักษณะของหมอกที่เกิดขึ้นในยามเช้า และก็อุณหภูมิก็สิสูงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับอุณหภูมิในช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลงของมื้อนี้นะครับ 29 จนฮอด 31 องศาเซลเซียสนี่ก็ถือว่าอุ่นขึ้นจากเมื่อวานนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้า 12 ถึง 18 องศาเซลเซียสนั่นเองก็ยังเป็น อุณหภูมิที่อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นอยู่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าสูงขึ้นจากเมื่อวานคือกัน ส่วน ยอดภู ยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับ บริเวณยอดภูจังหวัดเลย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงประมาณ 7-12 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับกับในช่วงที่ผ่านมานะครับกับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แต่ว่าหังบ่หลายปานใดนะครับ นี่ก็เป็นโดยรวมของการพยากรณ์อากาศใน24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าอากาศนั้นอุ่นขึ้นนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่อ่อนลง แต่ก็ยังมีอากาศเย็นถึงหนาว แล้วก็มีหมอกบางที่เกิดขึ้นในยามเช้าอยู่นะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์สำหรับ สัปดาห์นี้นะครับ 22 จนฮอด 28 มกราคม 2566 ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่มีอากาศเย็นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงแรกตั้งแต่ 22 จนฮอด 24 นะครับ เป็นช่วงที่อุณหภูมิสิเริ่มสูงขึ้น อากาศสิอุ่นขึ้น เนื่องจากมวลอากาศเย็นนี่ก็มีกำลังอ่อนลงนะครับ แต่ช่วงวันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับสิมีอากาศเย็นระลอกใหม่ที่เคลื่อนลงมาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้นะครับเฮ็ดให้สิมีอุณหภูมิลดลงไปอีกรอบนึงนะครับก็สิมีอากาศเย็นถึงหนาวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ รักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังหนาวเย็นต่อเนื่องไปอีกนะครับและก็สามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงครับ สำหรับในคลิปประจำวันที่ 22 มกราคม 2566 นี้กับผมกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน